ครับพี่น้องครับสวัสดียามแลงนะครับ เดือนสิบเอ็ดหัวลมต่องเดือนสิบสองหัวลมยาวนะครับหนาวในๆขึ้นหอดสู่ว่าสันนะครับว่าเล่นนะครับมื้อนี้มาใส่เบ็ดคือเก่าแล้วครับนี่เบ็ด นี่นะครับ เฮ มันเบ็ด เบ็ดไอ้นี่ก็มีครับ เบ็ดฝรั่ง ผมวานเหยื่อไว้ เออไว้ปลากำลังมากิน ผมวานห้ำไว้นะครับสีเอาไปเห็ดเหยื่อปลาใส่เหยื่อร้อยนะครับ อัน ยังก็ล่ะ หัวลมตองแล้วเพิ่นว่า แถวบ้านผมเอิ้นหัวลมตองนะครับหัวลมตองหัวลมกำลังออกนะครับ พัดผมหน้าผากไวๆจังหน่อยนะครับ ก็สิไปใส่เบ็ดใส่เบ็ดเหยื่อลอยกันนะครับลองเบิ่งนะครับว่าสิถือบ่ติดตามกันนะครับเมื่อวานใส่ปลาหมึกบ่ถือครับผม ใส่ขี้กระเดือนบ่ถือแล้วมันบ่ถือแล้วลองเหยื่อลอยไหมครับไปไปติดตามกันต่อไปครับ ครับผมหลังจากที่ได้เหยื่อแล้วครับลงเรือมาแล้วนะครับ นี่เหยื่อนะครับ นี่เบ็ดเบ็ดครับเบ็ด อันนี้แฮ เอามานำคือเอาครับเถื่อมันมีปลา ได้ตึกนะครับได้เหยื่อแล้วตอนตึก เอาเหยื่อไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับบ่เป็นหยังนะครับไปไปลุ้นกันสงสัยสิ ตอนใส่จะเขียนบ่เห็นนะครับมันเหมือนแล้วเหมือนแล้วครับ นี่ครับ ใส่แล้วบ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่นะครับนี่ เห็นแต่สายกับขั้นขั้นเขียวๆนะครับ ใส่เหยื่อลอยลอยไปนั่นแหละครับมันบ่เห็นเรือก็ไหลมาบัง น้ำไหลนะครับ มืดแล้วครับ น่ะ เหยื่อกับลอยมันมืดแล้วบ่เห็นเดี๋ยวเอาไว้ตอนยามแล้วกันนะครับผมจังมาเบิ่งกันมาลุ้นกันครับ ครับพี่น้องมายามเบ็ดมาลุ้นกันครับยามเช้าเช้านะออกเรือมาแล้วนะครับ แต่ว่าเบิ่งคือบ่คือนะครับ นี่เบ็ดนะครับ มิดซอยหน่อย อ่ะหลังหนึ่งนะครับ ยังมีเหยื่ออยู่คือเก่าโอ้ประมาณครับพี่น้องครับ อ่ะลุ้นกันต่อไปครับสิถือหรือบ่ถือ แจ้งแล้วครับ ย้ำมาหลายหลังแล้วแจ้งละ มาลุ้นกันต่อไปครับตะกี้มันเหมือดบ่ได้เบิ่งนะครับ แต่ว่าหลังนี่คือๆอยู่ครับเบิ่งเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล่องให้นะครับ ใส่ละใส่ละเบ็ด <laughs> นี่นะครับใส่น้ำปองน้ำอันนี้ละใส่น้ำพุ่มใหม่ข้างฟังนะครับโอ้ กล่องกับมั่วครับมันยังเข่าแน่ยังอยากมืดมืดอยู่นะครับ มาโฟกัสให้ นี่ครับเบ็ดเห็นบ่บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่เฮ้ยสายมันคือ เป็นจังสั่นวะ นั่นนะครับพาย พายเรือมือเดียวครับต้องขออภัยครับ แต่ว่าสายมันเป็นดึงดึงอื้ออิหยังขาวๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนครับ อือปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ยตัวอย่างใหญ่ครับ เอาสรุปกันครับได้ตัวเดียวเบิ่งเด้อ นี่ครับโอ้อยู่ในเรือ เพื่อ ไง <laughs> ตัวยังไงนะครับแต่ว่าตาย บ่ได้กินดีๆตายให้เขานะครับ เอาเอาไว้แค่นี้ครับคลิปหน้าพอกันไหม